โนนโนนหันไปทางนี้อ่า
อ่ารีวิวซิพี่
อืมอืม ดีมากดีมาก
อืม ครับ
ใช่ไหมเอ่อจี้จุดว่าจุดหัวใจมันอยู่ตรงไหนในการทำงานเนี่ยนะฮะ
เอ ไอ จะจับประเด็นได้เร็วมาก
เร็วมากเร็วมากเร็วมากนี่นี่ผมให้ใคร ช่วยคิดค้นเช่นเราคิดจะตั้งอนุ
สวัสดีครับ
ครับ
กรรมาธิการหรือตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเนี่ยแล้วให้เขาวาง process เพราะกรรมาธิการนี่ก็คือถึงห้าร้อยคน ห้าร้อยคนก็
ก็เห็นที่รถผ่านเจ้าสามพัน
ประเด็นต่างๆพูดตื้นหมด ลึกไม่ได้
เดียว
พออะไรจะศึกษาเชิงลึกก็มอบให้กรรมาธิการคือสภาเล็ก
จะโดนแล้วนะ
อ๋อ
คณะหนึ่งไปศึกษา สภาเล็กก็ไปทำอะไรนะครับพอมอบหมายก็หนึ่งมีหน้าที่เชิญบุคคลมา บุคคลผู้ครับ ว่าเราต้องการจะรู้เรื่องนี้ท่านคิดยังไงเหมือนอาจารย์นี่แหละ อาจารย์ก็จะบอกว่าทำโน่นทำนี่เรื่องนี้มีความเป็นมาโอเคเราก็วาง สองเชิญ เชิญให้เอาเอกสารมานะสามไปดูสถานที่จริง แล้วก็สี่ ระดมคนรู้มาหาข้อสรุป ในสิ่งที่เราต้องการคนเอง เอ ไอ มันมีหมดอะ จะไม่ได้เข้ามา
นี่นี่นะ
มันย่อส่วนมากเก้าสิบวันเนี่ยเราสามารถรู้ก่อน
เขากลับ
เกือบครึ่ง
ไปวิ่งแจ้งไปนั่ง
หรือเกินครึ่ง
ครับ
ว่าผลจะออกมายังไงและ เพราะฉะนั้นการ กระบวนการของกรรมาธิการก็คือเป็น process นะ
ครับ
ใช่ไหมขั้นกรรมาธิการเป็น process
ผมว่า เอ ไอ จะมาช่วยเร่งกระบวนการคิดแล้วก็ตกผลึกให้เราได้เร็วขึ้นครับ
อย่างนั้นใช่ไหมดีมากดีมากดีมากดี
แล้วจากนี้ไปมันก็จะวิวัฒนาการเร็วขึ้นอีกเพราะว่าตอนนี้
ใช่
เอ ไอ เนี่ยมันก้าวหน้าปีละสิบเท่า
อื
แต่ว่า
ม
ความสามารถของคนเนี่ยก้าวหน้าเพียงแค่ปีละสิบเปอร์เซ็นต์
ใช
ใน่สิบเปอร์เซ็นต์กับสิบเท่าเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างไม่ใช่ช่องว่างใหม่
อืม อืมอืม
เขาเรียกว่าช่องว่างความรู้
อืม
แล้วเขากังวลมากว่า
อืม
เขาจะตามไม่ทัน เขาให้เราไปสร้างความตื่นตัวให้กับพนักงานว่า มันเร็วขึ้นสิบเท่านะ
อืม
ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนคุณ แล้วเราจะ
อืม
เปลี่ยนแปลงยังไงสำหรับคนสุเรนไทย
อืม
โลกาภิวัตน์เอ่ยภาษีโต้ตอบเอ่ยเราจะอยู่ยังไง
อืม
ก็เลยให้เชิญผมไปช่วยกระตุ้น
อืม
awareness กระตุ้นความตื่นตัว ให้กับ
อืม
พนักงานทั้งหมดว่าต้องเร่งวิจัยนะอย่ามัวแต่ซื้อเขาต้องคิดค้นแล้วก็ขายเอง
อืม อืม
เหมือนกับจีนก็คิดค้นชิปเองแล้วไม่ต้องไปพึ่งพาอเมริกา
อืม เออจีนจีนก็ไปไกลมากนะ
ครับ
จีนก็ไป
อย่ามึงมัวแต่เป็นผู้ซื้อเราต้องเป็นผู้ผลิตอย่างเนี้ยโชคดีเราผลิตอาวุธได้เองอะไรเองได้เนี่ย
อืม
มันทำให้เราก้าวหน้า
ถูกต้อง
โชคดีที่เราผลิตปูนได้เองเราทำให้เราสร้าง infrastructure สร้าง civilization ด้วยตัวเองได้
อืม
ไม่ต้องไปพึ่งพาซื้อปูนจากที่อื่น
อืม
อันนี้มันเป็นวิสัยทัศน์แล้วเขาก็ตื่นตัวมากเลยว่าเขาจะเอา
อืม
เอ ไอ มาช่วยพัฒนาคนยังไง
ครับ วันนี้นะครับผมจะอยู่กรรมาธิการ ชายแดน
ครับ
นะครับความมั่นคง ซึ่งมิติมันครอบคลุมมากใช่ไหมครับแล้วผมก็มาศึกษาว่า ชายแดนเนี่ยเมื่อก่อนเป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ
เป็นที่ห่างไกลความเจริญก็ไม่ค่อยมีใครสนใจหรอก แต่ว่าเนื่องจากเราขุดหากินกับที่ที่เจริญมาหมดแล้ว บางที่ที่ ไม่เจริญกลายเป็นที่ที่มีทรัพยากรมั่งคั่งมากวันเรากำลังจะใช้ พื้นที่ชายแดนของเราที่ติดต่อประเทศเพื่อนบ้าน ถึง ห้าพัน กว่ากิโลเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้มีศักยภาพในความร่วมมือ ในการถ่ายเททรัพยากร ในการถ่ายเทองค์ความรู้ระหว่างกัน
ครับ
ผมก็ตั้งอนุขึ้นมา เพื่อศึกษาหรือเพิ่มศักยภาพของด่านชายแดน เพื่อมาพัฒนาประเทศ นะครับ ตรงนี้อยากเชิญอาจารย์มาเป็นที่ปรึกษา ของอนุนี้ได้ไหมครับ
ยินดีครับ
นะอ่าดี
ผมผมเห็นทางรัฐทางรัฐบาลเองก็มีโครงการที่ชื่อว่า Digital Border
ใช่
ขึ้นมาอยู่ผมไม่รู้ว่าถึงถึงขั้นไหน
ใช่ นั่นน่ะเออ
ถ้ามีอะไรเข้าไปเสริมหรือช่วยได้ผมคิดว่าชายแดนเนี่ยคือจุดสำคัญในการที่เราจะค้าขายเลยครับ
แน่นอนครับ ใช่
ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยมันอาจทำให้เราเห็นอะไรบางอย่าง เห็น pattern บางอย่างในการซื้อขายแล้วทำให้เรารู้ทันและก็รู้ก่อน
อืม อืมฮึ
และอาจทำให้การค้าเราก้าวหน้าขึ้น
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
ครับ